<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง หมดชีวิตคนไตต่างแดนครับ นี่ อันนี้คือเป็นญาติรวมมิตรกันทั้งหมดนะพี่น้อง เป็นพี่น้องญาติไผพ่อเหมือนกันนะ นี่ อันนี้คือตำถาดนะครับ เอ้ย ในเมียงมันมาเฮ็ดหวานก็นั่น เอามาสมันเอานะ อันนี้ คนที่ใส่เสื้อลายสีเขียวๆ นั่นเป็น ใส่ผ้าถุงสีเขียวนั่นคือเป็นพี่สาวคนโตของ เป็นพี่สาวของพ่อของมนค่ะนี่ ฮัลโหล ไฮ เห็นนะ เห็นนะ เห็นหมากแตงโมเนาะ
คำปองบ่ได้ไปอีไปห่อนใครกินน่ะตุ๊ลู
นั่นละเย็นเฮ็ดตุ๊ลู
ไปอีไปห่อนใครกินยา
พอเค พอเคเฮ็ดตอกอ่ะ อำหันเห็นก็นะโต
เดี๋ยวมาบ่รู้เพี้ยนมา
มาปากแล้ว
นั่นน่ะเป็นทางอ่ะ
ละคำต้นได้กินหาใน
แซ่บกับไอ้ต่อนั่น ป้อของเอ้จามเขากับเมืองไทยมา นี่ น้องหมาก็เคยกินนะ จะมีน้ำตก แล้วก็จะมีน้ำตก แล้วก็จะมีตำถาด ตำถาดเขาก็จะไม่ใส่พริกเยอะครับ เพราะว่าเด็กๆ เขาก็จะได้กินด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
อีเหน่งแต่นมเขาเจ็บๆ เอ้ย อีหยังนะ
ก็
โอ้ย นอนทำกินหลายนอน
กินได้ มันจังเป็นช่างอ่ะ เอาพอต
<laughs>
ไปยาว แทง 2 มันนี่เด้อ
ได้อยู่ 3 มันนี่
มันเป็นทางเหรอ 2 มันนี่เลยก็ไล่กันเลยเนาะ
กี้ได้มั้งสาระ
นี่
ผักกี้หยัง ผักกี้หลวง เป็นใส่ส้มตำ เพิ่นเอาผักใส่
นี่ อาศัยก็ไปมากกว่านะลูก มาเตะ มาเตะ นี่ทั้งอีกคนนึงครับพี่น้อง เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่ไป โอ้ เยอะจริงๆ นะ โอเคครับพี่น้อง มนก็ทำเป็นคลิปสั้นนะครับวันนี้